สวัสดีค่ะ หมอบีนะคะ เป็นศัลยแพทย์ปลูกผมประจำ BLS Hair Center ค่ะสำหรับคำถามว่าผู้หญิงปลูกผมได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าผู้หญิงเนี่ยปลูกผมได้หรือเปล่านะสำหรับผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องผมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบาง ผมบางมากขึ้นบริเวณแสกตรงกลางนี้ใช่ไหมคะ หรือบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องหน้าผากสูง บางทีรวบผมเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หรือว่ารูปหน้าเนี่ยยังรู้สึกไม่ค่อยละมุนเท่าที่ควร อันนี้ก็จะสามารถที่จะปลูกผมแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ได้ค่ะ ข้อดีของการปรับรูปหน้าแบบนี้จะทำให้หน้าเราดูสวยขึ้น เรียวขึ้น และดูเข้ารูปมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ทำเซ็ตผม ไม่ว่าจะเป็นการรวบผม หรือปล่อยผมในลักษณะต่างๆค่ะ ซึ่งการปลูกผมแบบนี้นะคะ จะถือเป็นการผ่าตัดเล็กที่เห็นผลค่อนข้างดีและได้ผมที่เป็นธรรมชาติค่ะ จะปลูกผมได้ตั้งแต่วิธีการเป็น เอฟ ยู อี ทั้งแบบทั้งโกนและไม่โกน หรือเป็นแบบ เอฟ ยู ที ก็ได้ค่ะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเหมาะวิธีการแตกต่างกันไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการปรึกษาคุณหมอร่วมแผนร่วมกันนะคะ ว่าใครเหมาะกับวิธีแบบไหนบ้าง สำหรับผู้หญิงสามารถปลูกผมได้นะคะ ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนก่อนเข้ารับการปลูกผมค่ะ ยังไงเดี๋ยวมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ